โรงโม่หิน บริษัทนางรองศิลาทอง คุณคุณไหมครับที่นี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อเต้ดัมซิ่งครับ มาอีกแล้วครับ เมื่อวานก็มา วันนี้ก็มา เอ๊ะ ทำไมมาแต่หัว หางไปไหน อ่ะ ถอยเอาเลยละกัน ถอยเสียบหางนี้แล้วกันครับ หัวเขียวหางเขียวครับ ตรงไหมเนี่ย เอ้ย นี่ไง รน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปมาพรุ่งนี้ ไปวันนี้ตอนเย็นเปลี่ยนแล้วไปไกลแล้ว
พรุ่งนี้ตอนเย็นจะทันยังไง นี่ไงหางอูนี่ไง ผมสั่งอูนี่เลยเนี่ย อุ่นมันกิจเนี่ย ต่อโรเบตดีกว่าพี่ง่ายดี อย่าต่อเลย เซมิเนี่ย เลย อือหือเลย อ้าว ล็อกไหม
มันต้องชาร์จอันนั้นช่วยด้วย
ดันอันนี้ช่วยหน่อยครับพี่โอ
ไม่งั้นมันไม่ล็อกตัวครับ
โอเค นี่นะครับ พารนไปเที่ยวหน่อยครับ ขนเจ้าโดมิเนเตอร์ครับ แทนเตี้ยไปไหนกันเอ่ย ภาคใต้นะครับ ส่งภาคใต้ครับ ส่งด่วน อูอุ่นมันกิจ อันนี้อูเดียวกับผมสั่งเซมิเลยครับ นี่อูมูอูมุยเนี่ยแต่รน อูเดียวกัน
ไฟมันเหมือนกันไหมอะไร
เหมือนกันผมสับแล้ว
สับได้ไหม
สับแล้ว
ไฟสับได้ไหม
สับแล้ว ครับ เราจะลองลากหางโลเบตเดินทางไกลดูครับ
เขียวหมดอ่ะ สามคันเขียวหมดเลยเขียวคนละสี อะไรเนี่ยมันหน้าหนาวนะพี่
น่าหนาวอุ้ยหนาวมาก
ไม่ติด อ๋อไม่ติด
เสียบรถผมติดดีนะ อันนี้เอาบันไดลงยังไงครับนี่
เออขอบคุณ
โฟลิปบ่
เรียกเลยรีโมท
ไม่มีมีขั้วแบตเหรอครับ
อ๋อ
มันมีสายน่ะสายที่แบต บวกลบแล้วก็มันมีปลั๊กนี้อ่ะเสียบ โอ้ ถือเลยผมจะรอด
ต้องเช็คไฟก่อนครับ ลูกพี่ใหญ่ขึ้นไปเช็คไฟนะครับ
น้ำยังติดอยู่เลย
ใช่วันนั้นน่ะที่ว่ามันติดไม่ตรงกันใช่ไหมครับผมไปสลับสายเดียวเองนะ มันเสียบหางนั้นก็ไม่ติดเหมือนกัน
รอไหม
หล่อเลยครับ หล่อมาก
กี่โมงเนี่ย
ที่หนึ่ง
โอ้ย
แต่ทำไมไฟไม่ติด แย่แล้ว มาจากบ้าน เทเที่ยวสุดท้ายไฟยังติดดีๆเลยนะครับ
ไหนเอาขึ้นไปอย่างเดียวดูที่มันติด
ผมจมมันเนี้ยเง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 ี้ยเลย เกือบต้องเอารถ ไมคโครมาดันอะ
ไม่ติดสักหลอดเลยนะ เบรกติดอยู่ เบรกก็ติด
ติดเส้นหรือเปล่า
อืม
สายลมมา
สายลมผิดเส้นหรือเปล่า ถูกแล้ว
เอาเบรกมือขึ้นดิ
ไงเนาะมองแวะต่อสายเพลิงอย่างนะอ้าวไฟเลี้ยวติด
ติดแต่มันช็อต มันช็อตกับไฟถอยใช่
ไงน้องบองแวะสลับนะสลับหนึ่งกระตุยเยอะ
ครับลองปลั๊ก
อ๋อสลับในปลั๊ก เพราะนั้นช่างสลับในปลั๊กนะครับ
ก็จอดดูก็ ดูโซ่เรื่อง
รัดตรงไหนพี่
นี่ไง
อ๋อนี่เราแงะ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 เลยใช่ไหม
เราเคาะดูจับดูเผื่อมันโยกเรา
เดี๋ยวเราต้องดูไฟท้ายกันครับ ไฟเลี้ยวติดครับ ไฟท้าย หายครับ แปดสาม แปดสามเจ็ดสาม วันนั้นแค่สายเดียวนะครับ วันนี้ เฮ้ย ไฟไหม้ ไหม้อะไรอะ
เอาอะไร ไม่ตรงไหนพี่
อ้อยป่ะมีอ้อยได้ป่ะพี่ตัวนี้
อ้อย
ขอให้หน้าบ้านพี่นะ
เขาอ้อยหรือเปล่าหรือเขาอะไร
ไฟยังไม่เห็นมีใครเลยเมื่อกี้
นู่นครับเห็นไหมครับควัน ปิดเปิดใหม่ดูวะรุน มันช็อตกับไฟถอยได้บ่แต่วันนั้นเราก็ ไม่ถูกกันขั้วเดียวเองเนาะ เราไปก็ไม่ถูกกันขั้วนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราปิดเปิดใหม่ดูครับ บัตรจริบ อันนี้เปิดพามากบ่ หรือเปิดขวาซ้ายซ้ายขวา อ้าวหายหมด โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อน เดี๋ยวเราไป เดินทางกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ